มือซ้าย
อ้าวอาบน้ำ
ขนาดไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
อึ๊บ
ฮึบ
อ่ะ อึ๊บ
เอาฮึบ
โอ้ยไม่ไหว
เอา ทำไมลุกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ถนัด
อืม
เอออาจจะไม่ถนัด
แม่ไม่ถนัด เออเออต้องให้แม่อยู่ให้ถนัดก่อน
อืม
หนึ่งสอง
เดี๋ยวพอช่วงหน้าหนาวก็โอเค
สาม
เออได้แล้ว
เออ เออ
อืม
ให้แม่ไอ้นี่
เออ
ให้แม่ขยับ
ฮึบ
อืม
เออ
อืม
อ้าว
เอ้ยเราออกมา
เออ
ขยับให้แม่นั่ง
อืม
เออนั่นแหละ ขยับ โอ้ย เอารองเท้าออกรองเท้าออกรองเท้า จะเข็นและเข็น
อืม
อืมอาบน้ำ มา จะได้สดชื่นเนาะ เวลาอาบน้ำแล้วสดชื่น
แม่นั่งนี่
เออ
สองคน
อ่ะ
ยังอาบไม่ได้ไอ้ต้อมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเดี๋ยวหงายท้องลงไปก็ตาย
อ่ะรองเท้า ยุ่ง
<laughs>
หัก
เลย
หักทั้งคู่ตายแล้ว
อืม
ต้อม
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ก็ล้มพี่ต้อมก็ล้มพอดี
นั่นล่ะ
ล้มทั้งคู่ เอาละ เข็นข้างน้ำ
ถอดเสื้อก่อน
เออโปแล้วใช่ไหมเอาโปแล้ว